ถ้าได้น้ำแล้วนี่ คันมีคนอยากเห็นห้องน้ำให้เอาบ่ ห้องถ่ายห้องอย่างเนาะ เอาเข้าเลย
โอ้
หิว เอาเด้อ กินลงเลยเด้อ
พี่น้องโทษมาให้ประตูเพิ่น
มีกิน
ดึงไปบักไอ้
ไว้นั่นก็ได้
ดึงช่วยกัน
ไปดึงไปเลยไปดึงไปพุ่นละ
มีดอกยังหลาย บ้านใหญ่ก็จะเป็นบ้าน
อ่ะสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะนี่มื้อนี้ก็เฮาขึ้นมาเฮือนบ่เตียงอีพี่น้องเอ้ย <coughs> จักเพิ่นสิพาไปลุยทางใดมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าสิพาไป ปีนภูปีนผาอีจังมื้อวะ เดี๋ยวเพิ่นสิพาไปเวียกเลยพี่น้องเอ้ย <coughs> ไปก็มี บ่เตียงบ่กองใสเนาะพี่น้องไปนำเดียวเนาะ สามคนพี่น้องเอ้ย ยังบ่ฮู้ว่า บ่เตียงจะพาไปทางใดมื้อนี้เนาะ <coughs> มามุกหาขึ้นมาฮอดพี่น้องเอ้ย หาขึ้นมาฮอดเฮือนบ่เตียง จักหน่อยสิพาได้ออกเดินทางเนาะพี่น้องเนาะ หนาวแห้งช่วงนี้พี่น้องเอ้ยไปสักกันยะ นี่ก็บ่มุกขึ้นมาฮอดเฮือนบ่เตียงเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นยังเตรียมเครื่องเตรียมของอยู่นุ่งเครื่องนุ่งของ <coughs> ว่าสิไปซื้อท่อไปนี่ว่า ติดตามมานํกันพี่น้องว่า พวกเฮาจะไปทางใดเนาะ บ่กงใสยังบ่ยังบ่ได้มาพี่น้องยังทับบ่กงใสแน่ ไป เอ๊ะบ่กงใสก็มาแล้วพี่น้องนะ
สบายดีสบายดี
เจ้าสบายดี
เดี๋ยวสิพา น้องๆไปแบบ adventure แน่หน่อยหนึ่งออกออกทัวร์เนี่ยเล็กน้อย
อ่า ไปลุยไปลุยพี่น้องเอ้ย
ไปลุย ที่เป็นสถานที่ใดนั้นเดี๋ยวลุ้นนำกัน
แม่นแม่น <coughs> บ่กงใสก็มาฮอดแล้วเตรียมเครื่องเอากัน โอ้นั่นนะ
สบายดีสบายดี
สบายดีสบายดีอ้าวโอ้ป่า
ป่าว่าเที่ยวเมื่อตอนพ่อ
เออ
มันมีอย่างเมื่อภาคเรา ก็จะไปแวะตลาดนี่
ดี ซื้อปลาอยู่บ่
ซื้อมาซื้อมาไหม
เออ ไป จังหน่อยออกเดินทางพี่น้องเอ้ย ไปสามคนมัน ติดตามไปนำกันว่าพวกเราสิไป ว่าพวกเราสิไปทางไหนต่อเนาะพี่น้องเนาะนี่นี่ละ ไปพี่น้องออกเดินทาง อ๋อพี่น้องเอ้ย นี่กำลังเดินทางไป ไปใช้บ้องใช้ <laughs> ไปทำกองรอเนี่ย เคยไปเทื่อพี่น้องเลย อ๋อตัว หด อืม เอ อ๋อโธ่ เย็กเลยบาด ทางอ๋อ โอ้ อ๋อ เอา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  โอ้พี่น้องเอ้ย ทางยากเลย มือขี้ฝุ่นนี่ท่วมมันเกือบ พี่น้องเอ้ย ปอ โอ้ พระเจ้าลงมากับพี่น้องเอ้ย โอ้ทาง อืม ธรรมดาโอ้ อืม โอ้
โอ้โห
โอ้ยเนาะ อ๋อโถ่ นี่ละของแท้พี่น้องเอ้ยไปทำ ทางไปทำกองโลดไปเลาะลิ้น ต้องผจญภัยไปนี่ละ <laughs> พี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้คลิปหนึ่งให้พี่น้องเบิ่งนี่ ลุย ลุยขี้ฝุ่นในยามนี่พี่น้องเอ้ย โอ้กินขี้ฝุ่นก้อนแล้วนะ เอาแต่โอ้สักคักหลีบานนี่ลุ่มนี่คือ พี่น้องเอ้ย เส้นทางลุยให้นะเส้น อืม พอตัว ลงไปลุ่ม นี่บ้านยังบ่ใส่
ทักเท่เลยหน้าด้าน
ฮะ
บ้านหน้าด้าน
บ้านนาด้าน อ๋อ อยู่กลางหุบเขาของของเทเลยตัวนี้พี่น้อง
บ้านพุ่นบ้านหน้าด้าน
พุ่นไหนบ้านนะพุ่นไหน
แม่น
บ้านเจ้าไปไหนบ้านเจ้ากายกายไปอยู่พุ่นนี่บ่
บ่แม่นอันนั้นเดือนมุ่งหลวงแล้วอันนั้น
เออ
หน้าด้านนี่ที่นี่ ตัวน้อยโค้งไว้นี่เลยเนี่ย
โอ้พี่น้องเอ้ย โอ้ มาละ
เป็นได้เป็นได้
<laughs>
ยอดมันวะ
ยอดพี่น้องเนาะ บ่แห้งเด้อบ่นี่ตลอดปีเด้อบ่นี่
เดี๋ยวตัวน้อยก็แห้ง เฮ้ยอยู่นี่เหรอ
เออเปิดใหม่
อ่ะ มีของหวานมาตอนเอ้ยน้องน้ำน้อยนึ
<laughs> อ่าตัว
ง
โอ้เอาเป็นเครือเลย
อ๋อหมากใหญ่นี่มากล้วยกันเนาะ อืมสุขาเครือนะ นี่พี่น้องมาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย
เหลี่ยมลอกได้นี่
มาฮอดเฮือนเพิ่นละ
เอาไว้ปุ๊บนี่เลย
ให้เราปิดเปิดเอาเลยจังบ่ยากคนอื่น แต่ว่าให้
มาปล่อยมาพี่มาให้กับมันอัดไว้
แม่น
แม่นอัดอยู่พี่เลย
อาจจะไปเลย
อืมอัดอยู่พี่เลย
และโต
อืม
โตอีกท่อโตอีกเฟืองหนึ่งโตอีกเฟืองหนึ่งแหละแม่นให้อันน่ะให้ชาวบ้านทุกคนไปต่อเอาเฟืองนั้น
อืม
แต่เฉพาะเฟืองเราเนี่ยบ่ให้ไผปลด ลมเดียว ได้อยู่นะพอเนาะ
ได้นะ
เราจะเปิดปิดอยู่พี่ได้ อืม
มาทางนี้ก็บอกให้เปิดเลยครับปิดไว้อัดไว้
เออยามอยากใช้เราก็จะเปิดเฮาซื้อก๊อกมาอยู่ ก๊อกเฮาก็เอามาอยู่ เนาะพอขันเนาะเป็นอันเด้อ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถาม เดี๋ยวถามเราอีกก่อนมาเข้ามาไกลๆนี่นี่ถ้าได้น้ำแล้วนี่ คันมีคนอยากเห็นห้องน้ำให้เอาบ่ ห้องถ่ายห้องอย่างเนาะ มันน่าจะบ่เบิดหลายดอก ถ้าว่ามีคนอาสามาขุด หรือว่า อ่าจ้างก็ได้ เนาะแมตขุดจักแมตแมตซาวโอเคเนาะบอกของใส่
เออผู้เดียว
เม็ดสาวในท่อท่อสามท่อ
สองท่อนะ
เออเอาเอาเอาท่อสามท่อเมตรห้าสิบเลยเนาะ
เออ
บอกสามก็เข้าคุดได้แต่เม็ดสาวก็กลายดินขึ้นน้อยหนึ่งอีกสามท่อ
บ่กองใส่อันเฮ็ดเป็นบ่ อันนี้ถามถามเบิ่งว่าถ้าเฮานี่พอเฮ็ดได้บ่สมมุติเฮาอันแข้งเฮาซื้อต่างหากล่ะ
แท่งซื้อซื้อว่อนซื้ออยู่วันทุ่งนั้น
บ้านทงนี่ก็มีเนาะ
อืม
เดี๋ยวแล้วเฮาสิไปถามเบิ่งพี่น้อง ทางแท่งทางหยังแล้วเฮาเฮามาเฮ็ดให้เพิ่นก็โอเคอยู่เนาะ เฮาคิดว่าเฮาเฮาเฮ็ดได้อยู่
ได้
แต่เฮาสองสามคนแล้วก็หาชาวบ้านเนาะมาช่วยกันเล็กๆน้อยๆเนาะ
เราต้องได้ มีเสามีหยังเลย
อืม เสา เสาก็เสาไม้กลมนี่นะก็ได้ดอกให้มันอยู่ชั่วคราวนี่
เฮ็ดแต่ผาเอา
แล้วก็ซื้อไผ่ยอกไผ่หญ้าเนาะอยู่แถวบ้านนี่ก็โอเคอยู่ก็มีเขาเจ้าเฮ็ดขายอยู่แล้วพอ
บ่มี
บ่มีเนาะ
พะยางเอาเฮ็ดทางมุงพะยางก็ได้
ไอ้หญ้า
อยู่บ้านทุ่งคือเห็นอยู่ อยู่บ้านทุ่งเห็นอยู่ บ้านทุ่งนี่คือคือว่าเห็นอยู่ ก็สิพยายาม
โอ้เสาดินนี่มันง่ายเลย
ฮะ
ยังไม้คือเดียวอีกเนาะ
ตัวใด
ว่าเสาดินน้อย
ก็ยังใช้ไม้
โอ้ใส่ดินมาเลย
คือเก่า มีแต่นี่แหละบ่อนบ่ได้ซื้อนี่ลำไม้อันนี้
ลำเสาไฟไม้บ้านก็ได้นะนี่
ไม้ไฟบอกไฟบ้านนี่เอาตัวนี้ขอนะเพิ่นอันไม้ไฟบ้านนี่จัก
เฮาเท ตีนมันเอา
เออไม้กับเจ้านี่ล่ะ
อืม บ่ เนาะประกอบ
นี่เด้ มาบอนสิเด้
ประกอบได้อยู่เนาะ ตามนี้เนาะ เออแล้วก็ซื้อไผ่หญ้าหันมาเฮ็ดพอทอดแต่แข้งหันก็
ไปซื้ออยู่กับเลิกไผ่หญ้าลูกว่าไปซื้อกับเลิกไผ่หญ้า
แถวบ้านทุ่ง
ผามันก็แค่แม่นนั่นก็
มีอยู่ดอก
ซับไม้ผาบ้านได้เฮ็ดผามัน
เห็นอยู่
เออถ้าไผ่หญ้ายันยักษ์ก็สังสีซำได
เนาะ พอผามันซับไม้ผาบ้านเอาก็ได้คันแม่นนั่นดู
สังกะสีก็บ่แพงนะ สังกะสีเท่าใดแผ่นหนึ่งก็บ่บ่แพงปานเลย
อืมอย่างเก่ง
แผ่นหนึ่ง
เอ็ดสัก
ก็ห้าแผ่น
สองคู่สองนี่ก็ได้นะ
อืมเฮ็ดเฮ็ดซำนั้นล่ะผู้เดียวเรา เว้ยเม็ดครึ่งคูณสอง ยาวไปบัดซี่แล้วลงกว้างก็พอได้ประตูก็ดึงอัดซื่อๆแก้ไขชั่วคราวให้เราอยู่นี่ ผู้เดียวเราเนาะ ไปเดี๋ยวเราเอาอันอันนั้นลงก่อน
สอง สองท่อก็ได้อย่างผู้เดียว
เอาท่อไปไปย่างลงว่าจะเฮ็ดไปที่ใด
โอ้ย
ไปน้องสาว ให้น้องแป้งซอย
ให้น้องแป้งแบกบ่
เออให้คนงามแบกเลย
ให้น้องแป้งแบกท่อ
นี่
<laughs> ให้น้องแป้งแบกท่อแพ้อยู่นี่
อ๋อ
โอ้ยของถิ่นพ่อเพิ่นก็บ่เอาเข้าเลย
บ่ได้ใหญ่ปานใดได้ <laughs> โอ้
หิว เอาเด้อ กินลงเลยเด้อ
พี่น้องท่อที่มาให้ประตูเพิ่น
นี่สิ ท่อนะ
ได้อยู่บ่
ได้มันทนดีอยู่ท่อ
ร้อยเมตร
เพิ่งบ่ร้อยเมตร
จังหวะกันฮอดร้อยมันก็ถึงใช่ไหม
ร้อยเมตร
เงินค่อยยังโค้งเดียวหันบ่ยังฮอดอยู่
เนาะ
คุณคุณ
โอ้ ย
ยังฮอดอยู่
ลูกคือกันถ้าลูกผู้ใดเฮ็ดดีกับพ่อแม่บ่ตกถึงเส้นลูกตัวเองก็ลูกตัวเองก็เฮ็ดคือเดียว เชื่อรถ ค่อยเชื่อในบาปบุญคุณโทษได้ ถามว่าบุญอยู่ไสอยู่ที่ใจนี่แหละ ความสบายใจเฮาเฮ็ดแล้วเฮา เฮามีความสุขนั่นคือบุญ บาปคือหยังคือความทุกข์ใจ นั่นคือบาป
อันนี้คุณนางยุงกับหัวหูกับที่ที่เจ
แม่นบ่พ่อ เฮาก็คิดว่าอีพ่อเป็นแบบนี้ก็บาปเก่า บุญเก่าเฮา เฮาอาจจะบ่ได้เฮ็ดชาตินี้แต่ชาติก่อน
เป็นความลูกเว้าเลยบ่ทำแม่ก็ลูกเท่ากันเท่าพ่อและแม่ หาเงินสบายอยู่ใส่อยู่ก็เลยพุ่นไปสุดสุดยอดไปได้หาใดสกีได้ปานได้อยู่น้ำพ่อนะแม่ได้
อืม
โอ้โจมขึ้นไปเนี่ยง่าไม้
เมียไป
ดึงไปเลย
แม่นล่ะ
บัดแล้วมันเมียบัดบัดโตเป็นละเมียก็ทิ้งบัดนี้ หมด มันเฮานี่บ่
อืม นั่นแหละ บาปไผบุญมัน
จังว่าหันบ่
เฮาเฮามาซอยเจ้า บางเทื่อเจ้าก็เคยซอยเฮา ในศาสตร์ก่อน แต่ว่าคนอยู่หัวภูนี่ฮู้จะหมด แฮะ
อ้าก็บ่ฮู้แล้วคำไปอยู่ที่พุ่นบ่
นั่นแหละเฮาก็เคยได้ยินอยู่
ถ้าตัดแค่นั้นก็แม่นไปเข้าเรื่อยอยู่หัวภูพุ่น
เออ บอกบ่ให้มันว่างก็
เฮาก็เคยได้ยินอยู่พ่อเฒ่าขัน
เวลาเฮาเวลาเฮาไม้มันจะซี่
ไปมันผู้ใดสิเอาไปเฮ้ย ดึงไป
เอาไม้อยู่พีเลย
ดึงตัวไหนเฮ้ย
เอาตัวนี้
คือบ่เอาตัวตัวในนี่
มันสิมันสิแตกออกจนมันสิพุดอยู่
บ่ได้ ตัวไหนบ่ได้ได้ตัวไหนนะ
เฮ็ดในนี้บ่
เอาไปนะฮันบ่เป็นความ
บ่บ่
นี่จะไปเลยเลย
แล้ววะ
เดี๋ยวว่าสดไม้สักกลางบ่ให้เขาดึง
ไปเลยไปเลยเฮ็ดในนี้ละไปเลย
เออเออไปนั่นก็ได้
ดึงไปบักไอ้ ดึงช่วยกัน
ไปดึงไปเลยไปดึงไปพุ่นละ
ดึงไปอ่ะดึงไป
ที่ว่าอยู่
ก๊อกน้ำดึงก๊อกขนาดก๊อก
ดึงไปเลยลูก
ใครอยู่มันอ่อน
ไปฮอดตกกูเลยไอ้
ดึงไปเลยดีใจบ่พ่อ ดีใจบ่ อ้าวจะไหวอะไรแม่เฮ้ย เฮ้ยบ่ทันแล้วนะนี่
เอาผมจัดการบ่ไวไวบ่
ถึงบ่ถึงดีเนาะ
ถึงถึงถึง
เหลือ
นี่นี่เหรอวะในเสานี่เหรอวะ
กายเลย
อยู่แคมทาง
ขอโทษ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบักไอ้โอ้กันบ่ทันตัวเลยนี่
มันกันบ่ฮอดร้อยสิ มันจะถึง
เครื่องน้ำ
หยุดก่อนหยุดก่อน
ไปไปเลยไปเลย
ให้ยืดแต่แต่ไม้ไม้ตอนมันอ่อน
เดี๋ยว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  กันยุ่งแล้วไอ้ ไปสิแล้วบัด
ไปเลย นี่มันอยู่ลุ่ม
สับสนแล้วบัดเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
หยุดก่อนหยุดก่อน
เฮ้ย เดี๋ยวปีนมาทางนี้จ้ะ ไป เลยบัดนี้
พี่น้อง
ดึงไปดึงไป
ถึงแล้วบ่
ย่างสาวฉันฮอตวิทย์เงินไปแล้วสักพัน
โอ้ยังบ่ถึงได้ว่าเสียเลย
บ่ถึงอยู่
อย่างอีก
ถึงอยู่เนาะ
ถึงถึง
ถึง
ถึงอยู่
โอ้ค่อยไปไปเขาก็มีโค้งเดียวนึงกะที่
เฮาโยกแต่ ฮอดอยู่
หอดเหรอ
เขาลดเขาลดแล้วราคามันเดี๋ยวนี้
อ่าบางบ่อนก็หกแสนบางบ่อนก็ห้าแสน
เออมันความก่อนหารก่อน
เอออย่าให้มันลังนะเออ แล้วมันสิขาดว่ามันทด
โอ้หาก็หอดนั่นหนึ่ง
ไปไป
พอหรือบ่
อืม
ยัง
หมดก้อนบ่
อย่างหน่อยหนึ่งพอพอดีพอดี
น้อยนึงว่ะ
ถึงถึง
ถึงอยู่ดอกถึงอยู่ดอก
กาย ฮอดแล้ว
เด้
มาละ
แน่ไหนวะ จะเจ้าอันจังไหนนี่ถึงอยู่ดอกยังหลาย
ต้นที่แบบมันชอบให้เออแท้อยู่อีนึง
ไปเบิ่งนะจ๊ะ
นะ เอาไปจำก๊อกเลยได้
ได้ละ
ให้ผู้เฒ่าเพิ่นพี่น้อง มาฮอดเฮือนผู้เฒ่าเพิ่นละ โอ้หลักเกิด
ถึงเลยเด้นี่
ถึงแล้ว
เรือตัวนี้ ปกติจะใส่น้ำอยู่ว่างไหน จะเปิดใส่น้ำอยู่เทิงให้มันบ่ อยู่เทิงให้มันบ่
อยู่เชื่อน้ำอยู่บนเลย
อยู่อยู่ว่างไหนมักใส่น้ำที่สุด
มักเชื่อน้ำนะดอนหันออก
ดอนนี่บ่
นอนนี่บ่
ใช่ไหมอันนั้นก็นี่แหละให้มันมันปูให้เราอยู่นี่แหละนี่ คือไม่มีถังนะ
บ่บ่อยากให้เราลงเลยนะ
บ่
เอาขึ้นมาเทิงเลย
มีอันนั้นก็
เปิดไปเทิงเลย
หาแนวมาปูให้เราถังมาตั้งอยู่นี่สบุ
ท่อนี่บ่บ่ฟ้าวตัดซะดอก มีแต่ว่า หรือว่าจังได
เอาขึ้นเทงเฮือนเอาขึ้นเฮือนเรา
เอาแล้วเอาขึ้นเทิงเฮือน หรือว่าจังไดหรือว่าตัดบ่
บ่ตัดก็ได้บ่เตียงมันฮอดอยู่ดอกน้ำเดี๋ยวบัดนะ
ยันว่าก็อัน ต่อไปหันไปนี่เนาะ
อืม
ไปอยู่
เฮ็ดห้องน้ำก็เฮ็ดดอนหันตำ
อืมใกล้ๆนี่นะ
อืม
ส่งท่อก็ได้นะของน้ำเนาะอันบนนั้นก็ได้ ส่งท่ออันบ่เดียว
สองท่อที่จำมัน เฮ็ดใหม่
มาเขียน
สองท่อก็ได้
อืมบ่เต็มสองท่อ
เฮ็ดเฮ็ดห้องน้ำเราผู้เดียวฮะสองท่อก็ได้ขุดมุงเม็ดหนึ่งเลย
เฮามันซึมไปอยู่แล้ว
แต่ท่อแห้ง คิดว่าสิเอาตัวนี้มาใส่นี้ โอ้ตัวนี้น้อยได้เนาะ ผาจะมีบ่
อืม
ไม่ถึงบ่มาเบิ่งดู
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เจ็บตนเจ็บตัวบ่
ตีงตีงซื่อๆกันยังพอแห้งแล้ว
โอ้พอดีเลย
เราเอาอันนั้นมามัดเนาะ
ไม่ไปโรงเรียนเหรอ บอก
หัวน้อยยันพอดี
พอดี
เอาขึ้นว่าน้อย
ซบเข้าไปแน่นๆเลย
มีน้ำลองเบิ้งที่จะจี้เลย
แค่บ่มีข้อต่ออยู่พุ่นแหละเราไปเสียบพุ่นพอย่างมาพี่เขาโทษแล้วทางนั้น
แม่น
เพื่อเราย่างมาพี่แล้วเขาโทษแล้ว
ยังว่าเฮาเฮาถามอันฮ้านเวียดนามผัด อันเขาปิดหั้นนะว่าสิเอาตัวสามแยกมาใช้ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งจุดนั้นก่อนเนาะอันนี้นี่จุดในนี้เพราะถ้าไม่แต่ ลูกสี่อันต่อตัวนี้ให้เนาะมัดตัวนี้ให้แล้วมีแต่เปิดเอาอยู่ในนี้ ใช้อยู่นี่เลย ขนาดเดี๋ยวลูกสี่อันอันนั้นให้เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน นี่แหละ ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งทางนั้นก่อนพี่น้องเลย
ไป
กะ
เอ้ยกูเจ็บเอามือนาง
นี่แหละพี่น้องเลยก็เป็นตาอีดูสงสารเพื่อนเนาะเดี๋ยวเราสิลองต่อน้ำมาให้เพื่อนให้ให้แล้วแล้วจังค่อยว่ากัน
ยังเหลือ นี่งานเพิ่นพี่น้อง
เรื่องเฮ็ดห้องน้ำให้พ่อเฒ่าถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญใจดีอหย่างก็ตามเดี๋ยวพ่อเตียงสิขอ
เอาเฮียนเบิดเออเบิดอ่ะ
แค่ตื้ม เพื่อมาเฮ็ดห้องน้ำให้เพื่อนเดี๋ยวสิไล่เป็นงบ
หัวอยู่บ่ได้
นะย่างมา
ประมาณ
แกดิ
อาจารย์
อีกคนจะหนุ่มตื่นมาแล้วอ้าวตะวันย่อบ่ได้เนาะ
มามา มาเฮ็ดให้เพื่อนเนาะปกติเขาขุดเขาขุดนี่แมตรเท่าไหร่
เราเป็นกับเป็นตาตายยลี่นะล่ะ
จักหรอกบ่ฮู้
ยืนจ้างยังอยู่
ต้องมา
ลูกหลานก็บ่มีเนาะ
เนาะ
พอได้ขุด
โอ้ยตายแล้วเอายืน
ใส่ท่อใส่หยังกันนะ
เอาไหมพี่
เอ๊ะเธอแต่ว่า
กิ๊บมันมีกิ๊บ
เออพี่น้องนี่
ฟรีอยู่ แล้วก็เอามาใส่เอ่อต่อก็ต่อมาใส่ท่อตัวนี้
นี่
เพื่อจะไปเฮ็ดเฮ็ดให้เราโดยเฉพาะเลยนะ
บัด
แต่ก็
ไฟสิใช้ก็มาทอดนี่แหละเสียบใส่นี่เนาะ
ต้องต้องต้องได้
ถามเบิ่งร้อนหัน
ถามเบิ่งไอ้รอดก่อน
อืม
หัวหน้าน้ำประปาชุมชนเนี่ย อืม
แม่นล่ะบังรอดนั่น
แต่ละเทื่อก็เรามามาหิ้วเองพี่น้องเพื่อสิมาฮอดนี่บ่แม่นธรรมดา
ไม่อย่างในกระเป๋า
บ่แม่นของง่าย
ก็สิบ่นั้นปานใด เราก็บ่ได้ใส่น้ำอันนั้นเราใส่น้ำ
ถ้าหากว่าต่อน้ำมีท่อมาก
สี่ห้านาทีนี้เราเปิดเอาบ่ได้ดนดอก
เป็นไปได้พี่น้องก็อยากอยากเฮ็ดห้องน้ำให้เพิ่นอยู่ ถ้าว่าเฮ็ดประหยัดสุดนี่ก็ น่าจะบ่แพงดอกพี่น้อง บ่แพง เพราะว่า
มื้อหนึ่งแล้วนะเฮ็ดให้เรา
เทเฮาก็สิบ่ได้เทเนาะเทนี่ก็สิบ่เทดอก เพราะว่ามัน มีผู้ใหญ่หากอยากมาช่วยเหลือเพิ่นอยากมาเองก็ได้เด้อพี่น้องอยู่บ้านพุ่นค้อเมืองนาไก่แขวงขมวนเนาะบ้านใหญ่ก็สิเป็นบ้านเมือง เมืองไก่แขวงขมวน
อาบน้ำ
อ่า เวียกงานต่อไปถ้าเป็นไปได้ก็
อ่ะพี่น้องหลังจากดึงท่อดึงหยังมาก็สิได้กลับได้บัดนี้ไป บ้านตาลต่อพี่น้อง
พอ ว่าอะไรมันยากบ่ฟังก็ได้ฟังว่ามันง่ายเลยนี่
ถ้าทอดหันกันแล้ว
เออ
แม่น
พอรถเขาเจ้าบ่เหยียบนะ
พอบ่ให้เขาเยียบนะ
อืม เดี๋ยวเราสิไปบ้านตาลต่อไปบ้าน
เอาลองเบิ่งลอง
บ้านบ่ของไสไปเบิ่ง
กันว่า
นั่นพี่น้องอะไปเบิ่งถ้ำของรอเบิ่งเมื่อจากบ้านบ่ได้ไปจักเทื่อ
ลอง อ่าเดี๋ยวลองเบิ่ง ซอยเดียว
เฮ็ดขุดจอกๆแบบนี้นะขุด
ซอยเดียว
อืม
คนไม้คนมือ
ขุดเฮ็ดเป็น
หมดบ้านเพิ่นก็มาเสียบอยู่นี่พี่น้องมีหัวเสียบมาเดี๋ยวไผใช้ก็มีแต่มาเสียบอยู่นี่
ห้องเลยนึง
ต้นกะมีต้น
แต่ว่า ประตูเพิ่นก็ เพื่อสิย่างมาฮอดพี่ก็อยู่
เอาคือนั้นเสาห้องน้ำเพิ่นน่ะ
สองชั่วโมงยังบ่ฮอดมัน
แบบลักหัวแก้นแบบนี้ก็
เอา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 
ไป
ขอให้โชคดีขอให้ได้เป็นคู่เป็นคิงเด้อ
นะ
ถ้าอยากได้เนื้อคู่บ่ได้ยากเนาะ ไปตลาดบ้านไอ้ แล้วไปซื้อซีนว่าเอาเอาโลนึงเฮ็ดสองต้นต้นละห้าขีดเอามาแมทแปะกันชิ้นสองต้นเนื้อคู่เออนั้นเอ
อืม <laughs>
อ
เนื้อคู่เนาะ
เนื้อคู่แน่เลยเนาะพอเนาะ
ไป นี่ก็
เอาพี่พี่น้องนี่ก็ต้องขอขอบใจทาง
อืม
เพิ่นนี้เนาะพอ ไทยที่เพิ่น กันสิว่าแล้วก็เป็นผู้ที่อยู่ ในบ้านนี้เนาะแล้วก็ย่างเป็นคนทำอิฐเลยที่ย่างไปหาบ่เตียงคำว่าโอ้ไปเบิ่งผู้นั้นผู้นี้ให้แน่เนาะที่แรกเฮาก็ ตัดสินใจยากอยู่บ่อยากมา แต่พอจังไดก็อ่ะไปว่ะไปเบิ่งดูแต่มาเบิ่งแล้วก็เห็นเห็นแล้วมันมันมันเป็นตาดูอีหลีนะมันเป็นตาดูสงสารอีหลี
อืม
ก็เลยตัดสินใจมา ซอยซะ เนาะ ที่จริงก็บ่ได้อยากเฮ็ดสายบุญนี่จักหน่อยเลย แต่ว่าเห็นแล้วแล้วอีดู
อืม
อีดูสงสาร ก็คือเห็นนำกันนั่นแหละ ลูกเต้าก็มีอยู่ดอกแต่ว่าก็ไปคนละทิศคนละทางปะให้เพิ่นอยู่คนเดียว ก็จำเป็นเฮา ก็ยื่นมือเข้ามาซอยถ้าว่าให้ให้ลูกให้หลานแถวนี้ก็ผู้ใดก็พอแต่กุ้มตัวเอง เพิ่นก็ซอยอยู่ทางเหือแห้ง ด้านน้ำใน บางครั้งก็ทันเนาะยามทันเขาก็หยิบยื่นอาหารการกินข้าวน้ำซ้ำปลา ก็หยิบยื่นเพิ่นอยู่ แต่ก็มันก็บ่ คันสิว่าแล้วก็มันมันก็บ่สมบูรณ์นั่นแหละ คันซั้นแหละเห็นความยุ่งยากของเพิ่นบ่เตียก็เลยซื้อท่อนี้ มาให้ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ เพิ่นซื้อมาให้ ก็บ่เตียงก็เป็นคนที่เอามาแล้วก็พาเฮ็ด จั่งใดก็ ความดีเนาะพ่อเนาะ เฮ็ดดีแล้วแม่นอยู่ว่า เฮาจะบ่เห็นมื้อนี้แต่เฮาได้ความสบายใจ เฮาเฮ็ดแล้วถามว่าบุญอยู่ไสอยู่ที่ใจเฮานั่นล่ะ อยู่ที่ความสบายใจเฮาเฮ็ดแล้วมีความสบายใจมีความสุข ในในการเฮ็ดการสร้างนั่นคือบุญ แม่นบ่พ่อ ถ้าเฮ็ดไปแล้วเฮามีความลังเลใจอุกใจ เนาะทุกข์ทรมานใจนั่นคือบาป บาปคือบุญคิดง่ายๆไปซิล่ะบ่เตียงเนาะ ไป
ไป
ครับบัดนี้
ครับเอาก็เอาไป เสร็จสิ้นเอาท่อมาวางให้พ่อเฒ่าเพิ่น
รู้สึกน้ำหนักขึ้นหลายเลยมันจะเป็นอะไร ไปแย่งแว่นตกใจเอ้าเฮาตุ้ยกันนี่เหรอวะ
ตื่นตัวเองอีก
ว้าว ตอนสี่ห้าปีหลังหุ่นเฮา
คือบ่หนาวปานใดมันเนาะนี่เนาะ
ยกเดียวกว่านี้นะ
ธรรมดา
อื้อ
ขึ้นขึ้นเทิงภูมันหนาว
ไข่ฮ้อนเลย
มันตุ้ยขึ้นแบบกระทันหันเลยนะพ่อเอ้ย จังว่ากินก็กินธรรมดานะ
นะพี่น้อง
เออมันขึ้นแล้วขึ้นบาทเดียวแต่ก่อนนี่ลูกจะจ้อยน้อยๆ
นี่แหละที่เรามาวางตรงนี้เนาะ โอ้โถพี่น้อง
น่าจะยังอยู่บนสิบเก้าเมตร ตอนตอนลูกโยกนะประมาณแปดสิบปลายห้าสิบ แปดสิบเก้าสิบประมาณนี้
ฝันมันแล้วลูก
เดี๋ยวจะให้เบิ่งเฮือนประตูเพิ่นอีกเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องเอ้ย อืมอยู่ผู้เดียวพี่น้องอะเพิ่นก็ย่างบ่นั่นปานใด ย่างก็ยังเจ็บตนเจ็บโตอยู่พี่น้องเพิ่นก็ยังนั่นอยู่ พี่น้องเอ้ย
ไฟมันแค่ชนิด
เดี๋ยว
น้อย
เรียบร้อยพี่น้องต่อท่อน้ำเรียบร้อยเนาะ ตอนนี้ทาง อีพ่อ คนไทยเพิ่นว่าถ้าว่าเป็นไปได้ก็ อยากได้สายไฟเนาะ
อืมแม่น
เอาดอกไฟดอกหนึ่ง
เออยังบ่มีไผเลยเนาะ
ไฟฟ้า บ่ซั้นก็เอาโซล่าก็ได้ โซล่าสบายกว่าบ่ได้เสียค่าไฟ
อืมอันนั้นก็ได้ แม่นแหละ
โซล่า โซล่านี่ถ้าว่าเป็นดอกเดียวตอนนั้นน่าจะประมาณสามแสนปลายสี่แสนกีบประมาณห้าบ่เกินบ่เกินห้าร้อยหรือแปดร้อยบาท
สามร้อยห้าลาวห้าแสน
นะ เอาพี่น้องนี่เฮือนเพิ่น
ห้าแสนประมาณแปดร้อย แปดร้อยบาท
ไปไสล่ะ นอนบ่
นอนบ่ได้นั่งไม่จะนั่ง
กลางคืนเด้อซะ
แล้วสิหาถังมาให้เด้อโก อืมหาถังมาให้เลยคันได้ถังสีหลายๆก็สิหามาให้จัก สามถังเนาะ
อ่ะพี่น้องอันนี้สินี้
เอามาปล่อยมาที่นี่
<coughs> บ่มุกบ่เตียงแล้วก็บ่ของใส่ก็สิพาเดี๋ยวไปบ้านตาลอีกต่ออีกพี่น้องแถวพุ่นละทางทำกองรอพี่น้องเนาะอ่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องนี่ก็เอาท่อมาวางให้ พ่อเพิ่นเนาะพ่อตู้พี่น้องเพิ่นก็ย่าง ขึ้นเบิ่ง ประมาณร้อยเมตรนี่ประมาณสามชั่วโมงพี่น้องเพิ่นย่างฮอดนะจักส่ำใด เพราะว่าเพิ่นเจ็บตนเจ็บโตเนาะพี่น้องเนาะย่างบ่อยากได้ปานใด นี่ก็เอาท่อบ่เตียงซื้อท่อเนาะ ทาง เอฟ ซี เพิ่นเอาเงินให้ซื้อท่อมาให้พ่อตู้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ทีมงานเราก็พาเดียวมาสั่งสามคนเนาะพี่น้อง ซื้อท่อมาให้พ่อตู้เพิ่นอยู่บ้านอีหยังวะ ลืมละ ไกลเติบจากบ้านบ่เตียงมาเนาะพี่น้องประมาณ สี่ห้าสิบ ลัก ทางก็ยากแฮงพี่น้องคือพี่น้องเห็นที่คลิปบ่มุกผ่านมาเนาะ นี่ก็เฮาสิพาเดี๋ยวไปเบิ่งอยู่บ้านนั้นต่อพี่น้องเอ้ย นี่ก็เริ่มค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย นะขอบใจพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุทุกคนที่เข้ามาติดตามส่องบ่มุกบ้านนาเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ทีมงานเตียงค่ำหน้ากายนะพี่น้องทีมงานห้องกับมานำกันสามคนมื้อนี้พี่น้อง นะขอบใจเด้อพี่น้องไปก่อนพี่น้องบาย